ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กำลังเดินทางมาที่บ้านโนนยางเนาะพี่น้อง ซึ่งก็บ่ไกลจากบ้านโนนหวายที่เฮาไปตามหาญาติมาเมื่อกี้นี้พี่น้อง ที่มาตอนค่ำนี่เพราะว่าช่วงยามมื้อเว็นนี่ผู้ที่ทิพย์จะมาหาเพิ่นบ่อยู่เนาะก็คือสาวตูนนั่นเองพี่น้องสาวตูนนี่ก็คือคนที่เป็นสาวลาวเทิงแล้วก็ได้แฟนเป็นคนไทยแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ฝั่งไทยนำแฟนเพิ่นเด้พี่น้อง แล้วตอนนี้ค่ะเพิ่นกลับมาบ้านมาเกี่ยวข้าวนาแซงช่วยแม่เนาะเพราะว่าเพื่อนเพิ่นนี่ก็มีแม่กับอ้ายสองคนเนาะอยู่เฮือนเพิ่นก็เลยว่ากลับมาเพื่อยามแม่แล้วก็มาเกี่ยวข้าวนาแซงช่วยแม่แล้วก็จึงสิเดินทางกลับประเทศไทยพี่น้องเพิ่นก็มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์บ่ก่อนสงกรานต์เนาะมาอยู่ได้ประมาณ45วันเนาะตามพาสปอร์ตบ่แม่นติอยู่จักมื้อก็ได้เพราะว่ามาประเทศเองเนาะ <laughs> แม่นงงเพิ่นก็กลับมาเยี่ยมบ้านเนาะ
ได้เดือนหนึงเดือนหนึง
แล้วเพิ่นก็สิ
มาประเทศเอง
หัวแล้วนี่
กลับไปประเทศไทยพี่น้องเพิ่นมาคนเดียวแฟนบ่ได้มาเพิ่นเกี่ยวข้าวนาแซงแล้วเพิ่นก็สิกลับอะนะก็เลยว่ามาเทื่อใดก็บ่พ้อเพิ่นเนาะพี่น้องสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเรื่องไปอยู่ประเทศไทยเป็นจั่งใดแล้วก็มีข่าวดีพร้อมพี่น้องตอนนี้ได้ทายาทลาวกับไทยมาแล้วเนาะ <laughs> ก็คือเพิ่นตั้งท้องแล้วพี่น้องไปอยู่2เดือนบ่ไปอยู่2เดือนแล้วก็เพิ่นก็ตั้งท้องแล้วพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
เออ
<laughs> ถือผ้าเลยได้แล้วก็เท่าที่ที่รู้จักเลามานี่เนาะเลาก็บ่น่าจะเคยมีแฟนนะที่ว่าแบบว่าตูนกับครอบครัวที่บ่ได้เป็นพี่น้องกันเนาะแต่ว่าแบบเพิ่นเคยไปเรียนในเมืองหั้นนะแบบว่าบ้านเพิ่นจะอยู่นอกเมืองมาเนาะเวลาเรียนอุดมหั้นนะมัธยมตอนปลายอะนะ
ได้แต่ไทย โอ้แม่น
เพิ่นต้อง
ไม่ใช่เลย
เข้าไปเรียนอยู่ในบ้านทิพย์แล้วเพิ่นก็บ่มีบ่อนอยู่เนาะก็เลยพ่อแม่ทิพย์ให้ไปอยู่บ้านนำหั้นนะก็เลยรู้จักฮักแพงกันตอนนั้นมาพี่น้องแล้วก็เพิ่นเรียนจบแล้วเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านเพิ่นเป็นครูอาสาก็หลายปีแล้วก็บ่ได้บรรจุเนาะเพิ่นก็เลยลาออกแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นำแม่แหละแล้วเพิ่นก็ไปเล่น
ไหนคุณได้ยัง
Facebook เล่นไปเล่นมาเพราะว่าได้แฟนพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คือสิเซาเล่นเฟซแล้วแหละได้แฟนแล้ว
เข้าได้อยู่
เข้าได้บ่
ไหนคุณได้ยังเขาได้อยู่คุณได้ยังเขาได้อันนี้ยังเขาได้นะ
มันน้อยๆหนึ่งได้ หึ
เอาแบบหน้าคนทำ
มันน้อยอีหลีเดะอยากเข้าอยู่บ่ล่ะเบิ่งเข้าก็เข้า
ไม่ได้ไหม
ตอนนี้เราฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่า
ไม่
เอาไปเอาพดใหม่ออกก่อนทางใด
มาซื้อเลย
ไปเลยวิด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  ระวังระวังระวัง
ได้ลบรถนี่ลบเลย
วิดอยู่วิดอยู่ วิดวิดวิด
แม่นบ่ อยู่เฮือนอยู่บ่ว้าย คืออันนั้นแท้
โอ้เป็ด เหยียบเหยียบมาได้กิน
อย่าเหยียบได้ โอ้ย
มีโทรทัศน์น่าจะมีทัศนะเนาะ
จักอยู่เฮือนหรือบ่ อยู่เฮือนบ่
การเล่น
ป้า ตูนกันอยู่บ่
เฮ้ยตูนเมื่อไร
เอาเมืองบ่ได้
เมื่อแต่ที่ก่อนนี้
เออสะบ่เอาคือเมืองไหวแท้
อ๋อมันพาเมื่อกี่อย่างเมื่อย่างนะ
พาเมื่อกินย่าง โอ้บ่เจอเพิ่นเซยเจอแต่อายเพิ่นเป็นได
อายใส่บ่
น้องเนาะลืม เอาแม่ก็บ่อยู่บ่
แม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่
เออ มีแต่อายเพิ่นอยู่เป็นไดน้องสาว
น้องสาวอีกแล้ว
เป็นไดเอื้อย
เออก็โอเคอยู่
มายังมาเกี่ยวข้าวนาแซงแม่นบ่
มาหาแม่
แล้วแล้วบ่คือกลับ
แล้ว
เออเมื่อแต่ทิศก่อนเนาะแสดงว่าเมื่อตั้งแต่ป้า ทิศก่อนตั้งแต่เฮาบ่ทันได้ไปมุกดาหารพุ่นละมั่งบุญมา
ใช่คือเห็นลงคลิปไปนครพนมบ่เห็นอะไรเข้าไปเบิ่งอยู่
ก็ไปมื้อนั้นก็มาว่าสิชวนเพิ่นเมื่อนำอย่าว่ายังเมื่อนครพนม ผัดบ่อยู่หั้นเด้
ใช้มือมาโทรหาดำละดำเมื่อนอนของส้นละเฮาไปหับเนาะฝนตกแล้วก็
เออ มื้อนั้นโทร
ไปแล้วเพิ่นไปอยู่ในเฮือนอันนั้นเฮือนเมียไอ้บิ่งอันนั้นเจ้าของไปหาในฮันเวียดบ้านนี่นะ
แล้วก็เลยบ่เห็นกัน
บ่เห็นกันเมื่อยทาจนฮอดรถคันสุดท้าย8โอ้ย7โมงปลายแล้วก็มาบัดคอยแล้วรถมาแล้วฝนตกเนาะเพิ่นเดินใส่เมื่อรถเอาไฟช่างอยู่พี่เนาะ
เออโอ้ยมื้อนั้นบัดโทรหาเขาก็เพื่อสิติดถามว่าตูนเมื่อหรือยัง คันบ่ทันได้เมื่อเลยสิมาส่งพัดว่าเมื่อแหละไปเห็นกันแล้วว่า ผู้หนึ่งผัดไปถ่าอยู่เรือนอันไอ้บิ๊ก ผู้หนึ่งก็ไปถ่าหานเวียดมันสิเห็นกันบ่ บ่ได้นัดกันบ่ซะอันว่าให้นัด
นัดสั่งบ่ได้ซื้อโทรศัพท์มานะฝนตกเฮาปะโทรศัพท์อยู่เฮือน
เออเราบ่ได้เจอกัน เมื่อแหละเป็นจั่งใดถือผ้าแล้วแม่นบ่
จักบ่จักเด้อตัวนี้
เอ้า
ว่าไม่สู้เนาะ
เอาคือบ่รู้จัก แม่ อีตูนหาถือผ้าแล้วตัว แม่นบ่
ยัง
เอา อีตูนหาถือผ้าแล้วบ่
รู้แล้ว
ได้จักเดือน2 เดือนนี่ได้2 เดือนแล้วพี่น้องมื้อนั้นไปนครพนม นครพนมกับอันท้าวอุเทนน่ะไกลกันบ่
ก็ใกล้เติบนี่มันดอแต่ของก็บ่เคยไปหลายกิโลอยู่
ไปพักอยู่อันนั้นเด้มื้อนั้นหั้นนะ ได้ยินว่าสิเอาเมียแล้วบ่แม่นบ่
ซอยเด้อ เดือนนี้แหละ
<laughs> ซอยเด้อเดือนนี้ คนนี้ก็ไปอยู่บ้านทิพย์เนาะสองพี่น้องเพิ่นไปอยู่บ้านทิพย์ตอนนั้น สิเอาเมียเท่าใดก็
อย่าให้ออกคลิป <laughs>
เอาสิเอาเมียไทย
เอาเป็นว่าให้ฮอตมือก็จังออกคลิปก็ได้ไปโอเค
เออโอเค เอาไทยได้ซะเอาบ่แม่นค่าดองหาเท่าใดเขาสิเอา
ฮะ ประมาณ30
30 ล้าน คำจักบาท
1 บาท
งัวจักโต
2
ควายบ่มี
บ่มีควายกับควายตึกทุนแต่ว่าตอนนี้อับจน
งัวนี่สองโตนี่ก็จักหมื่นเลย
ฮะ
งัวสองโตนี่แม่น
งัว หมื่นกว่า20,000 กว่า
20,000 กว่าคำ2 บาท คำ2 บาทนี่บาทหนึ่ง17
ตก
ล้านบาทหนึ่ง30,000ปลายเลยเป็น60,000กว่าราคาดองอีก60,000กว่า รวมเป็น120,000 120,000 มาใส่ 20,000กว่า
เกือบสอง เกือบสอง
ป้าเกือบ150,000
ตอนนี้ถอดทรงขี้ <laughs> มันบอกไว้มัน
เท่า
โอ้
เท่าแกนะ
ยาย
หน้าเท่าหน้าแซงได้นี่นะเห็นหน้าแซง
ก็เราแซงปีนี้รูปได้ปกติได้100ป้ายเนาะปีนี้ได้40สอบ
ได้เท่าไหร่ ป้า
บ่เคยตกปีนี้จักเถื่อไหม
คือรูปลายลิมันเป็นน้ำฝนบ่ตกบ่
เฮ้ยจาก มันแบบว่าเขามันขึ้นอยู่แต่ว่ามันสีมันบ่กลมมันรีบลาย
มันเป็นหยังก็
มันมีน้ำหมอกเด้มันหนาวมันหนาวแล้วมันเป็นลมแล้วมีน้ำหมอกเด้
มันหอนลาย เอ
แดดใหม่ลายเด้
แม่น
อมันเลยเป็นนั่น
อ่า
นี่หน่อยก็ลาย
เอาตกลงอย่าลืมซอยภายในเดือนนี้นะอีกบ่ดนแล้ว
อย่าลืมซอยภายในเดือนนี้ด้วย <laughs> สามารถสิเอาไว้แท้ๆสันยังบ่มีเงินแต่ง
เอาฮอดปีหน้าสิมีเงินไหมสิ
โอ้ยว่าสองปีเลยเลยมานาน
เออ สงสัยสิได้ขายดินอีกแล้วเนาะเบิ่งนี่
มา แต่ว่าเนาะ
ดินมาจำแล้ว
ไฟแดงก็มาวะ
มาในรถหั่นเด้
เห็ดอีสานนั้น
ลูกยังน้อยหั่นเด้อยู่ในลูกนอน อะไปสัมภาษณ์นี่แม่
แม่กูถอดเสื้อกูจะอาบน้ำได้
เอ้าเรื่องของเจ้าแหละ
เออ เฮ้อ
เอาสิเป็นหยังหาเด้อกะ เจ้าก็เอาแพมาตุ่มติใช่แพ
ยา หมอ กูหอนหัวจะแตก
เออนี่เฮาเฮ็ดจังซี่ก็ได้ สัมภาษณ์ใหม่เนาะ ตอนนั้นมาสัมภาษณ์อีแม่มี
สี่เถื่อก็จำผาด
แต่คนถามหา
ไม่ให้กูเงินจะเถื่อมาจะได้
เออบ่เห็นให้กูเงินจักเทื่อ จากสัมภาษณ์เด้อพี่น้อง
กูบ่มีเงินก็ให้กูด้วย
บ่มีเงินจังได้ลูกก็มาบังได้นี่บ่แม่นบ่
โอ้ยมาก็มาเอาเงินนำกูกูให้
เอา
5,000กับ200,000ได้นาง
คิดว่าเอาเงินมาให้บ่แม่นบ่
มันบอกบ่มีเงิน
เออ
บ่มันบ่ทันได้ขีดอย่างเด้
จังนั้นเขาก็มาแทน
อันจักเขาสิแทนจักมาแล้วมันว่า
ลูกเคยบ่ได้มานำบ่
มา
คือบ่มา
มาได้บ่มีผู้อยู่เฮือน
เออบ่มีผู้อยู่เรือนอันนี้แม่โปเนาะบังไว้
อืม
ได้ยินว่าสิได้หลานแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
ได้แล้วว่ะ กูได้ลูกเคยกูก็ได้หลาน
เขาสิเอามาปะให้เลี้ยงอยู่พี่ติได้หลานเลยกะเขาพากรีดยาง
โอ้ยมันมาให้มันบอกแล้ว
บ่ให้บ่
อืม
ยันว่าเอามาปะให้แม่เลี้ยงอยู่พี่พอได้มีหลาน
มันมาให้ เขาเตือนว่า ได้ตัวก่อนนี่ให้อีแม่ก็เด้อ
ได้ตัวใด
โอ้ยจ้างเขามาให้มันวะ
โอ้เจ้านครนำมันเขาวานให้แม่ก่อน
ได้ อืม <laughs>
ผู้ที่สองให้เขาเลี้ยงเอง เขาว่าบ่ให้
อืม เขาว่ามาให้
บ่ให้เจ้าก็ไปอยู่นำเขาอยู่พุ่นแหละ
กูอยากไปนี่แหละกูขึ้นฮอดบ้านกู
เอ้าคิดฮอดก็ไปอยู่ละเดือนแล้วก็มา
จะไปอยู่เอาเห็นพี่จัง
เอ้าก็ไปเลี้ยงหลานเนาะ
บ่
เจ้าบ่คิดฮอดบ่สาวหลาน
กูสิแอบเรียกเงินเก็บหนึ่งก็บ่มีค่ามีเงินมีคำบ่ได้บริจาคเขาเรียกเขาเอง
เอ้า มีก็อย่าว่าเจ้าอยากเห็นหลานหลานบ่ได้มาก็ไปอยู่นำหลานอยู่พุ่นแหละ
อ้าวเขาก็ถ่ายรูปส่งมาที่
โอ้ยเบิ่งบ่ได้เป็นหาทงมากะ
โอ้ยบ่เป็นก็ยากว่าให้เขากันกดให้เขาอันนั้นให้
จะไปไสแต่ละมื้อเฮามาใกล้ก็คือบ่เห็นมีไผอยู่เรือน
สิไปไหนข่าวยังบ่แล้ว
เอ้า ใช้ว่าแล้วแลเมื่อกี้ว่าแล้ว
แล้วถ้าก็แล้ววาดนี่แม่นป้าก็ปานนั้นในมือนี่ยังอาบน้ำ
เอ้า คือเมื่อไวซะซานลูกสาว หาแซงบ่ทันแล้ว
บ่เมื่อได้มันมาช่องอาทิตย์พุ่น
อืมคิดฮอดผัว
บ่ได้ขึ้นฮอดแล้วมันจนมันให้มึงเหรอ
ผัวให้เมื่อโอ้ผัวคิดฮอดจัง <laughs> ผัว
เออ อืม แสดงว่าพวกขึ้นฮอดบ่แม่นมันขึ้นฮอดผัว
เออ เออผัวโทรมาบัดเฮาโทรมาก็บ่คือว่าบ่เห็นรับผัวโทรมาแล้วว่ารับเนาะ
อืม อืม มา
มันมามันบ่เห็นไปหาเฮาซะ
ให้สิรู้จักมันแต่อันอีบ่ามันในบ้านก็บ่เห็นไปหาแฟนผัว
อืม
มันบ่ได้ไปมันบ่มีเวลา
อืม
บ่มีสิ
เอามาหันมาจั่งใดเขามาส่งอยู่ด่านแล้วก็มาบ่
ผัวมันไปส่งอยู่นครพุ่นละก็นครแล้วก็มัน
นครพน มาทางนครพนมข้ามท่าแขกมาเลยบ่
บ่
มาทางมุกดาหารพี้
มาทาง หากมันจ้างรถมาแล้วก็ตำรวจไล่ แล้วก็เสียเงินให้มัน5,000 บาทพุ่น
เอ้าสิให้ตำรวจหั้นน่ะ
แม่นแต่ว่า ของมันบ่มีบัตรบัตรมันหมดอายุ
อืมแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เพิ่งบ่ได้มาอีกซะบัดนี้
บ่ได้มาคันบ่ได้ มีลูกพุ่นจั่งสิมา
โอ้ได้ลูกจั่งสิเอามายามแม่
คันได้มาคันบ่ได้มาก็บ่ได้มา
จักหน่อยเจ้าก็ได้หลานแล้วลูกชายก็สิเอาเมียแหละ
ได้ก็ย่าแล้วกูเฒ่าแล้วกูเชื่อมใจจังเอ็ดเนาะ
เอ้าบ่ดีใจบ่ได้หลาน
ดีใจกับพ่อแม่เขาเลี้ยงกูสิไปเอาหลานกูก็เฒ่าแล้ว
ยามเขาบ่อยู่ก็มีหลาน อืม
ขี้คร้านกู
ลูกเขยก็โทรมาหาอยู่บ่
โธ่
โทรทุกมื้อ
ฮะ
อืม
โธ่เขาโทรเลย
บ่
ยางบ้าก็มือนึง
อืมแล้วก็โทรมา เมียก็เลยเมื่อติ เขาคิดฮอดเนาะ กำลังท้องกำลังไส้
บ่ได้ขึ้นฮอดก็หัวแล้วมันบ่มีคนในเรือน คันไปแล้วเพิ่น
เขาหั้นก็อยู่สามคนเด้เนาะ อยู่พู้น
สามคนกับแม่มันนะ
อืม
นี่เถื่อไป มือชวนย่างชวนพี่ยังอะไรก็บ่มีผู้อยู่ในเรือน
เออ
มาข่าวเลขง่ายพระราชเฮ็ดแม่มันสิเฮ็ดติ อยู่เป็นคนดีดอก มันอ้างมันเฒ่า
อยู่เป็นคนเดียว
<laughs> อยู่เป็นคนที่ดอกอะเพียงก็มันบ่ได้เฮ็ด
อืม อ้าวมีลูกไผ่แล้วก็ให้ลูกไผ่เฮ็ดแต่ว่า
อ้าวก็ย้อนว่าจังซั่นแล้วเขาอยากได้ข่อยมือ เขาสู้เอา
อืม
มาเตะเขาเราอยู่เฮือนเขาเลยเฮ็ดก็เฮ็ด
อืม
หายเขาพี่ซัง บ่ได้ว่าแต่ว่าไปแล้วบ่ให้เฮ็ดเพียงเคยบ่ก็ไปสาบไปแป้ง ไปอยากเป็นเฮือน
อืม
เป็นหรือบ่เป็นก็เว้าไปช่างแล้วเอาแล้ว
เฮิงบ่ได้ซักเขากรีดยาง
เขาเปิดหนาวแต่หาก่อนฝนตก คันฝนตกเลยเขาเฮ็ดแล้วกันนี่
อืม
ของคนสามเถื่อเลยก็ฝนตก
นั่นน่ะบ่
ไผ
ชาลูกบักตั้ม ว่าสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่าเมื่อแล้วพี่น้องบ่เจอคือเก่า <laughs> เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นก็เมื่อแล้วแฟนเพิ่นโทรนำ
<laughs> สิไผว่า แป๊บเดียว2 อาทิตย์เพิ่นมาครัวหันอยากมานำหาก
อืม คือบ่มาซะ
บ่มีผู้หนึ่งเขามันก็บ่ได้มา
แม่หาเฒ่าแล้วบ่
บ่ได้เข้าบ่ได้ หากเราบ่เฮ็ด
อืม
นี่ไง จังหวะนะถ้าไปทำนั้น
ลาวเทิงกับเอาลาวเทิง
เอ้าลาวเทิงมาเจอลาวเทิงลองเว้าเบิ่งดูว่าสิเข้าใจกันบ่
เว้าอะไรนี่ กูตะดังเลย
วินากอย
ฮะ
วินากอย
เออวินกอย
แปลว่าหยังบุญมา
บ้านแล้วถามว่าเจ้าอยู่บ้านใด แล้วเขาก็ตอบเราว่าบ้านนากอย
เออ ถามใหม่ดูบัดนี้
มาเฮิง
ฮะ
มาเฮิงไปได้เลย
เอ้าเว้าลาวเทิง
เออ
เว้าดูล่ะ
อีแม่สิว่าเราต้องเป็น
ต่อประมาณ
ฮะ
อีแม่ว่าบ่ได้เป็น
วันปีกว่าอยู่
กูเว้าเป็นกะกูเว้า
เอ้าคือเว้าบ่เป็น
เป็นแล้วบักทำอีแม่น่ะ
ว่าอ่าน
เอ้าอหลี
มันมาอ่าน
แค่เรา จะว่าเราต้องเป็นบ่น่ะ
เอ้าลาวเทิงคือเว้าบ่เป็นซะ
อ่ะ
เราเป็นเราทั้งเราเป็นเราลุม
เอาจะเป็นลาวหลุมบ่
แต่กูเว้ากูรู้จักอยู่
เออเราลุม
หัก
เอ้าลาวเทิง
จะว่าอีแม่เป็นเราทั้ง
กูเรียกคนตะโนนตัว
เอ้าเจ้าบ่แม่นลาวเทิงบ่
เราลุมอีแม่
เอ้า
กูคนลาวลุ่ม
ใช้อีตูนคือเป็นลาวเทิงซะ
หากกูจักมันกูข้อความเขาเว้าลาถึงหันหากกลัวบ่ได้มันแข็ง
ไผว้าว หากเราหูจักแต่เราว่าบ่เป็น
เอาบัดลูกคือเป็นลาวเทิงบัดแม่บ่เป็น
อ่ะเราบ่เป็นคนบ้านนี่บ่
เอาก็อยู่ในบ้านเราทั้งก็เป็นเราทั้ง
บ่
อหลีบ่
อะโก ก็ถามเราก็ตอบเราหัวเราตอบมาเป็น
ฮู้ก็ฮู้มันบ่เป็น
เอาโตโตเบาดูซะ
หัวมัน
ว่าได้
ถามดูบุญมานี่เอา
หาว่าผู้เดียว
ถามดูว่าสิเข้าใจภาษากันบ่
จะ ก็เป็นแต่บอก
ฮะ
ถามดูสิเข้าใจภาษากันบ่
จะลองถามเขาเมืองแล้วเขาสิตอบ
พอได้
เอาบ่ได้ จะสิถามเขาเนี่ยได้จ้ะ
อันนี้ก็เราทั้งวะ
เขาละเธอ
เออ
วิลเต้า
วินักก้อย
นักก้อยไปแล้ว
วินักก้อยแถวโรงเรียน
เอาคือว่าแถวโรงเรียนคือบ่
ดงเห็น นักก้อย
เอ้าก็มัน
อดอยู่แล้วนักก้อยดงเห็น
มีน
อดอยู่แล้วก็ดงเห็นแต่ว่าไงกวด
ฮะ
ก็อดดงเห็นมุกมา กูบอดบุไง นักก้อยเอาบุงแล้ว
อัดแถววินมาเนีย
วิลมาเนีย
วินมาเนียวินเดียวิน
สาวปาราแหละ
ปะแถว
สุดไปลอตอนนี้เตอนนี้ลอวิลบัวคำเจอก็อดว่าก็ตวิลบันเลยใส่ไง
แซงแซงเจาะตรงแผ่นจะใกล้มาอีกอ่ะ
แซงเจอกัน กลายมา เยอะมาแต่ระพืช
อัดแต่นาพูดเลย
แต่ระพืช
มีน
แสดงก็ผ่านก็จะเจอกดปลาไก่มุกมา
ปะตะโร
ปลาวิลบันเลยใส่
โอ้
แม่นบ่คุณมาเข้าใจกันบ่
เข้าใจค่ะ
แบบเดียวกันเลยแม่นบ่
แม่นแบบเดียวกันเลย
เออ
ก็ต่างก็ต่างเด้คนเป็นเมือง
ตัวต่างก็มีแต่บางคำ
อืม
แบบบ่หลายปานใด
เออ อ่ะ เพิ่นมาอยู่พี่น้องแล้วก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะเฮาก็ <laughs> แวะมายามเพิ่นเนาะ <laughs> พอสิมาสัมภาษณ์เพิ่นยังบ่ได้สัมภาษณ์ คักๆจักเทื่อเนาะเจอกันอยู่ด่านตอนนั้นก็แป๊บเดียวหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นมาอยู่เนาะเดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าแบบได้ไปไทยเดี๋ยวสิไปยามเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ท่าอุเทน สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อแม่ มื้อค่ะ
บ่ บ่บาย <laughs> คงมันสิเป็นรุ่นอยู่มันสิบาย
เอาบ๊ายบายมื้อค่ะ จ้างเงินเลย
บายเฮ ได้
นี่เห็นแล้วนี่
เอ้า